มื่อนี้ พี่ปูพี่ลิ้น สักกลิน หวัดดีไหมสักกลิน
สวัสดีครับ
มื่อนี้เขามา หาบุตรมาซื้อ
กีตาร์
กีตาร์ไม่ในห่างเขา พี่ปุ๊พี่ลินพามาซื้อครับนอกครับ นี่ร้าน ปุ๊บ PS Music ครับ มีทุกอย่างเกี่ยวก้อนมาซื้อไอ้ ข้างห้องซื้อไข่อยู่นี่แหละครับ นี่ร้านกีตาร์จะอยู่ฝั่งนู้นครับ ผม นะครับ พี่ลินพามาซื้อกีตาร์ให้วุฒิ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนาะ
ช่องเมียเสียพูดเชิดเดอะซีรีส์ค่ะ
เอามาทำอะไร
หลังจากเมื่อคืนนี้ที่เขาถ่ายทอดสดนะคะ แล้วลิ้นก็บอกว่าวันนี้จะพาทีมงานมา ซื้อกีตาร์ใหม่นะคะซื้อไว้ในค่ายนะคะ เพราะว่าของอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์นะมันดัง ก็แก๊กก็แก๊กรำคาญนะคะ
รำคาญนะ
มากับทีมงานหลายๆคนค่ะ เพราะว่าเมื่อแรงคิดว่าจะถูกหวยอยู่นะ
โอ้ยยังไม่ได้ซื้อหวยเลย
เราซื้อหวยก็ยัง
ยังเลยว่าแวะลอตเตอรี่ไม่ทันแล้วบ้างเนี่ย
ลอตเตอรี่ทันไหมเนี่ย
ไม่ทันหรอก
เอาค่ะเราไปดูสิ
ไป
อยู่ฝั่งนู้นนะคะเด้อ
ตามมาครับพุทธถือกล้องให้ด้วย มือหนึ่งอะกล้องมือหนึ่ง
เอามือหนึ่งนะคะ
นั่นมันใช่ของเฉยไหมฉลาดไหม
เอาอะไรของเนี่ย
โอ้
ตอนแรกว่าที่ไปซื้อของร้านอาจารย์ปีชาปลอดภัยนะคะสักกลินติดต่อไว้
พี่ชาปลอดภัยจันติ๊ก
อาจารย์ติ๊กปีชาปลอดภัยนะคะแต่อาจารย์ลบยูแล้วเข่าบริษัทเซิงนะคะก็เลยมาทางนี้ดีกว่าเพราะว่าลินใจร้อนอยากได้อีกอย่างกับ
เพราะทีแรกก็จะพาวุฒิไปถ่ายคลิปด้วย
อ๋อ
มาครับมาครับ พี่เป็นคนถ่ายนะตากล้องมือหนึ่งนะพี่ แรกก็เกิดนะครับ
รองเท้าปะ
กิบสันมาพี่
มียี่ห้อในใจไหมหรือว่า
ยังไม่มียี่ห้อในใจพี่โจมียี่ห้อในใจยังพี่โจ
วันนั้นผมดูกิบสันว่าอยู่ตรงนี้
สั่งอยู่ฝั่ง
มันเสียบ
ยังอีก
ไฟฟ้าใช่ไหม
เบิ้งจะถ่ายให้ จะเบิ้งกีตาร์
มีไฟฟ้ากับธรรมดา
นั่นไหนครับ
นี่ไฟฟ้า
โอ้
อันไหนซื้อให้วุฒิ
ว่าราคามันไม่แรงนะพี่ผมดูตัวนี้แต่นี้ไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ไหม
อันนี้ธรรมดาอันนี้ไฟฟ้า
ไม่ไฟฟ้าแต่ตัวนี้สวยดีนะ
อันไหนเจออันไหน
ต้องตัวนี้ครับไฟฟ้า
เอายี่ห้อเก่าของพี่วุฒิอ่ะ
ของอาจารย์วุฒิ
ทาคามิเนะมีไหมที่เสียบไฟฟ้าได้ครับ
อาคามิเนะ
ทาคามิเนะครับมาตรฐานสุดแล้ว
นี่เลยครับอาคามิเนะ
แต่ราคามันแรงไปนะทาคามิเนะ
สาม
แต่คือมันมืออาชีพอะทาคามิเนะ
ใช่
เท่าไหร่
อันนี้ราคาเท่าไหร่
เสียบไฟฟ้าได้ไหมต้องดูเลย
ไฟฟ้าได้ครับ
ราคาจะแรงกว่านิดนึงแต่ว่าคือมาตรฐานนะทาคามิเนะพวกนักดนตรีอาชีพใช้ได้
ยามาฮ่านี่ก็ไฟฟ้าครับ
อ๋อครับ
ยี่ห้ออะไร
ยามาฮ่า
ยังไง
เท่าไหร่ดิ
4,900
อันนี้ไฟฟ้า
ถาม
อันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะตัวนี้ไฟฟ้าอยู่ครับ
ลองดีดูดิ
ลองได้ไหม Gibson นะครับ
ได้ครับได้ครับ
พี่วุฒิ
อันนี้ไฟฟ้าเหรอ
ใช่ตัวนี้ไฟฟ้า
มันนั่นไฟฟ้า
เท่าไหร่นะ
6,900ครับ
โอ้แจ๋ว
standard พี่วุฒิลองตัวนี้เอาตัวนี้ลองพี่เอาไฟฟ้าตัวนี้ลอง
อะไร
โทษนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เจ้าของเพิ่นมาให้แต่เบิ้งนะคะ
อืม
เราต้องเอาเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเนาะ
เชิญลอง
ใช่ใช่เพราะเราเสียบแจ็คไลฟ์สด
ไปลองด้านนู้นนะคะ
เชิญด้านนี้เลยครับ
เอาวุธกระสินไปลอง
อาจารย์วุฒิมาลองนั่งฟังพี่
แรงมากนะทาคามิเนะ ราคามันแรงไป
ตามราคา
ตามราคามาอาจารย์วุฒิมานั่งพี่
ใครเล่น
คนนี้ค่ะคนนี้
ตัวนี้ไฟฟ้าไหม Epiphone ตัวนี้
ไฟฟ้าครับ
อ๋อ ราคาแรงนิดนึง
เดี๋ยวมา อาวุธ เจรินรับปาก
ใช่ลิขจะซื้อไว้ให้
นั่งเลยครับน้อง
ในค่ายนะคะนั่งนั่งนั่งอาจารย์วุฒินั่ง
ถือไว้ในขายนะครับเนาะ
ซื้อไว้ในค่ายเวลาเขาเล่นนะคะ
จวดมันจ่าได้
น้ำค้านเสียงอันเวลาทายถอดสดมันดังจวดจ้าดจวดจ้าดอะค่ะ
ตัวนี้ตัวมันเป็นไฟฟ้าตัวนั้น ให้พี่วุฒิลองก่อน
เอามาฟังเสียงครับเสียงมวลมาครับพี่น้องครับ
เพราะแต่มาตรฐานคือทาคามิเนะพี่ปุ๊
อืม
แต่ราคามันแรงไปไง
แรงไป
ไปทัวร์คอนเสิร์ตก่อน
ใช่ครับ
ความว่าที่ได้ซื้ออีกหลายอย่างเอาพอได้ใส่นะคะ
สิบ่ใครกับตัวเก่าอยู่บ่ ตัวเก่าขวดขากขวดขาก โอ้เสียงใสมากเลย
แอมนี้เท่าไหร่
หมื่นพันฮะ
อ๋อ เอาของที่บ้านเราเธอซื้อมาเท่าไหร่
แอมอะไร
แอม
นั่นมันตู้มอนิเตอร์
เอาเหรอ
นี่ของกีตาร์เขา ต่อเซมิกเป็นตู้มอนิเตอร์
มันดังนี่ดังดังเพราะแอมใช่ไหมหรือว่าอะไร
มันก็นึกราคาเขาเนาะ อันนั้นมันตู้ละ2-3 พันเนาะนั่นตู้หมื่นกว่า ตามราคามันละ
แอมนี่มันก็คือลำโพงนะใช่ไหม
ใช่
มันจะดังมวนนะแต่นี้
เนาะราคาเป็นหมื่นเนาะ
ราคานี้6,000 กว่านี้ไม่ไฟฟ้าเนาะ
ไม่ไฟฟ้าครับ
อืม
ได้ว่าเสียงไหนว่าวุธกาฬสินธุ์ พอได้ไหม
พอได้ไหมพี่
จะเอายามาฮ่าหรือจะเอาอะไร
ลองยามาฮ่า
อยากเบิ่งอย่างอื่นมั้ง
แบบธรรมดา
ฮะ
ธรรมดา
ธรรมดาแบบไหน
นี่
สีเขียว
อ่ะ
เนี่ย2,000เนี่ย มาซื้อเอาดีๆเนี่ย
เอาดีๆนะพี่เอาลองยามาฮ่าก่อน
เจ้า2,000เนี่ยเฮ้ยเอา
เอาลองยามาฮ่าด้วยเทียบกับตัวเมื่อกี้
ไม่ไปตัวเนาะอะไรสีเขียว
อย่างนี้
สีขาว
สีขาวมันโป่งพี่มันไม่ใช่ฟ้า
อันนี้กิฟสัน
เอาให้เขาขี่
ธรรมดา
ยามาฮ่าลองยามาฮ่า
ลองยามาฮ่า
หอมไปลูก
พี่โอเคไหมเมื่อกี้ Gibson ตัวเมื่อกี้
เดี๋ยวลองดูตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวให้ลองยามาฮ่าเทียบกับยามาฮ่าตัวนี้ลองฟังเสียง
มีหลายรุ่นอยู่ครับ
ฟังเสียงเสียงกัน
ฟังเสียงใส่กัน
เมื่อกี้ก็ขายไปตัวหนึ่งยามาฮ่า นั่งเลยลูก
แต่ผมชอบ Gibson ตัวเมื่อกี้นะ ได้อยู่เสียงมันใสอยู่นะ
เสียงใสอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูฟังตัวนี้ด้วย
ผมว่าใสอยู่นะ
ไปฟังยามาฮ่าดูครับ
ฟังยามาฮ่าดู
มีหลายรุ่นครับ
พี่หอมหลบเขาให้ลูก
เอาแบบนั้นเลยเหรอ เนี่ยครับมันก็จะมีรุ่นนี้คล้ายๆกัน
เห็นไหม
เทียบกับเมื่อกี้แต่ผมชอบ Gibson เนี่ย ราคาไม่ต่างกันมากนี่ถูกกว่าแต่ว่าตัว Gibson มัน เสียงมันใสกว่าใช่ครับ
กิฟสันดีกว่าใช่ไหม เสียงใสกว่า
Gibson เป็นจัมโบ้ไงฮะ
ครับ
ตัวนั้นเป็นจัมโบ้
อ๋อ
ตัวนี้มัน41 นิ้ว Gibson มัน 42 นิ้ว
ใหญ่กว่า
ผมลองได้ไหมพี่วุฒิ เก็บกีตาร์จะโดนกระแทก ครับ เราตกลงกันแล้วนะพี่วุฒิผมก็ลองพี่ก็ลอง ผมชอบตัวนี้ พี่วุฒิว่าไง ชอบ Gibson ตัวนี้
มีตัวเดียว
ไม่แรงมาก
นี่โป่งนะ
มันโป่งแต่ผมชอบสีตัวนี้ไง
ธรรมดา
สอบถามได้นะครับ
ครับผม
ครับพี่วุฒิตกลงเราชอบอันไหน ชอบ Gibson ตัวนี้เนาะที่เราคุยกันนะเพราะว่าเมื่อกี้เสียงใสดีเทียบกับยามาฮ่าแล้ว
สวยด้วย
สวยด้วย Gibson ตัวนี้แหละโอเคเพราะว่ามัน ราคาก็ ไม่แรงแต่จริงๆ ถ้าเป็นผม จริงๆผมชอบ Takamine นะแต่ Takamine ราคามันแรงไปอ่ะหมื่นกว่าหมดเลยอ่ะ
อ่า
Takamine พวกโปรพวกมืออาชีพเขาใช้กันนะพี่
ไม่มีครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันได้แค่ตัวเดียว
ครับ
เพราะมันทำมาไม่ใช่ว่ามัน
นี่ทาคามิเนะ
ทำมาเพื่อร้องหลายๆคน
ราคาจะแรงนิดนึง 20,000 กว่าทาคามิเนะ
ทำมาแบบว่า คนเดียวร้องอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนผมใช้ Takamine นะพี่ตอนสมัยผมเล่นเนี่ยเล่นดนตรี แต่ราคามันจะแรงมานิดนึง 17,000
ถ้าแบบว่าร้องหลายๆคนมันเป็นมิกเซอร์แบบนี้
20,000
รุ่นถ่ายรูปน้องเขาหน่อย
นี่พี่โจ
พุทธกาฬสินธุ์
นะครับ
นี่ลินถ้าว่าลินจะเอาแอมตัวนี้ไปด้วย
แจ๋วเลยอะพี่ลิน
เอาแม่มันหลด
ซื้อมาแล้วเลยใช่ไหม
ใช่
จะเตรียมปิ้งมา
10990โอ้วุฒิกาฬสินธุ์เหมือนกัน
มา
นี่อัดแบตได้4 ชั่วโมงนะฮะ
อ๋อชาร์จแบตได้ด้วยเหรอครับ
ชาร์จแบตได้นะตอนนี้
อ๋อคือได้ 4 ชั่วโมง
นี่เมื่อกี้ผมเปิดเนี่ยไม่ได้เสียบไฟ นี่ได้
เปิดจากแบตใช่ไหมครับ
เปลี่ยนจากแบตช่วง4 ชั่วโมง
เท่าไหร่หมื่น พี่ลินจะซื้อให้
10990
11,000 แต่ผมอยากได้กีตาร์น้อยไปเล่นอ่ะ
เอาถ่ายตรงนี้ด้วย
อ่ะถ่ายอีกรูป มาค่ะ
แอมก็ได้ครับ
เอามาถ่ายด้วย
นี่ตู้แอมตัวใหญ่
หนึ่ง
เลือกสองตัว
สอง เฮ้ยเห็นแล้วค่ะ เอาออกมาเนี่ย
<laughs>
มา
โอเค
สอง
เดี๋ยวเจ๊ครับ
โอเคค่ะ เที่ยวลงเพจร้านนะคะ
อันนี้คือ
อืม
มีแบตในตัวใช่ไหม
อันนี้คือ มีแบตเอาชาร์จแบต
มีแบตในตัว
มันใช้ได้ประมาณ4 ชั่วโมงเนาะ
มีแบบกี่ชั่วโมงก็
แบตในตัวครับแบตในตัว
คือแบบถ้าเราไม่มีไฟฟ้าเราเล่นได้4 ชั่วโมง
ใช่
บลูทูธ
กี่ชั่วโมงเดี๋ยวต้องดู
อืม
เดี๋ยว
4 ชั่วโมงครับ
คู่มือมันนะคะ
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
เหลือเฟือ
อืม
ใช่ไหม4 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ขึ้นเขาลงห้วยได้เลย
โอ้
เออ
เดี๋ยว
ไปปิกนิกอะสบาย
เดี๋ยวเลย
เรานี่ก็ ไปอัดเลยนะ
ใช่ครับ
กลางแจ้งเลย
กลางแจ้งได้เลย
เออเวลาถ่ายนี่กลางจ้งกลางแจ้ง
ใช่
มี ไมค์ก็เสียบ
นี้
อันนี้แบบ
ไปนี่เลย
footswitch ใช้กับตู้แอมนะครับถ้าเผื่อเราเล่นอยู่มือไม่ว่างเงี้ยใช้ตัวนี้
นี้อะไรที่เดียว
control ได้
ยังไงนะครับตัวนี้
เป็น footswitch
อ๋อครับผม
sound engineer ฟังไว้ด้วย
อืมนะ ถ่ายไว้ด้วยจะได้ไม่นี่จะได้ไม่ลืม <laughs> ใส่จังใดแบบนี้
ว่าสมมติเรา
บันทึกเสียงไม่ได้นะใช่
มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยใช้คู่กับทางนี้
อ๋อ
เปิดดูใน YouTube ก็ได้ฮะมันจะมีวิธีการใช้
ยังไงนะครับ
อันนี้ใช้คืออะไรนะคะเดี๋ยวนะอธิบายให้หนูฟังรอบนึงอันนี้คือ
เนี่ยมันจะมีช่อง footswitch ตรงนี้ นะครับ เราก็
เอาไว้ใช้เพื่ออะไรนะนี่
เพื่อ control เกี่ยวกับเรื่อง loop เรื่อง boost
เสียง
อะไรเงี้ยฮะ
บันทึกเสียง
จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยคล่อง
เออหนูก็ไม่
ว่าต้องดูในนั้นอีกทีหนึ่ง YouTube นะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูใน YouTube นะพี่โจ้เพราะว่า
ใช่ฮะ
โอเคครับได้วิธีใช้เดี๋ยวดูใน YouTube
รายละเอียดมัน ไม่เข้าใจได้ เขาใช้อะไรเพื่ออะไรก็ไม่เข้าใจแต่ว่าเขา
วุฒ โอเคไหมเนี่ยไปดูตู้แอมมีตู้แอมไหมด้วย
ซาวกลองได้อะไรเงี้ยฮะใช้
อ่า
ตรงนี้
ประมาณนั้น ก็ไปศึกษาดู
อัน สตาร์เวลก็ซื้ออันนี้ก็ซื้อแล้วค่ะเด้อ
มีครบเลยครับค่ายเรา
เอากีตาร์เล็กไหม
พี่วุฒ
เสียให้ด้วย
ดูกีตาร์
ไม่เลย
ถือกีตาร์ดิ
พี่ ให้อาจารย์วุฒิถือกีตาร์หน่อยสิ
เดี๋ยวนะครับ
เท่เลยโอเคเลย
ให้ ราคาเบาๆราคาเบาๆนะครับ
เดี๋ยวเอากล่องให้เดี๋ยวก่อนนะ
เอาจะฝากใส่กล่องเขาต้องต่อกันเนี่ย <laughs> ต้องต่อราคากันนะ
แจ๋วเลย โอเคผมชอบอยู่วันนั้นมากับพี่ปุ๊ผมเล็งไว้อยู่ Gibson ว่ามันทำไมราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
กล่องไม่ต้องเหรอฮะ
ไม่ใส่เลยครับ
โอ้โหพี่วุฒิสะพายกีตาร์เท่เลยอะใส่กระเป๋าเรียบร้อย
โอ้แต่กระลินก็เท่เหมือนกันนะ
โอ้สักกลินได้แอมด้วยไป
แต่ว่าเขา
มาเดี๋ยวถ่ายให้อ่ะอยู่ตรงนั้นละเอาเธออาจารย์หันหน้ามา
เดี๋ยว ไม่พี่ลินถ่ายรูป
พี่โจหันหน้ามา
ตอนนี้ก็ เราก็ได้กีตาร์แล้ว ผมเลือกด้วยพี่วุฒิก็เลือกด้วยกันนะผมว่ามันโอเคอะ
ช่วยกัน
Gibson
ได้
ราคาไม่แรงด้วย
แอมด้วย
ได้แอมด้วยพี่ลินซื้อแอมให้อีก
Set up แล้วก็ set up แล้ว
11,000 ครับพี่ลินซื้อแอมให้ด้วย ทีนี้เราก็
ไม่รีบนะ
จวดเลยนะ
เต็มที่
โอเค
สอดแจ้งเหมือนเดิม
สอดแจ้งเหมือนเดิมเนาะ
สรุปนะคะก็ได้แอมนะคะแอมนี่ไม่ได้คิดว่าจะซื้อนะแต่พอดีมาเห็นแล้วก็เลยซื้อไปโหลดเสียงมันมวน
เสียง มันมวนครับ
แล้วก็อาจารย์วุฒิก็ได้กีตาร์ Gibson นะคะกีตาร์ไฟฟ้า
กีตาร์
Gibson นะคะก็สองอย่าง
เราจะไปบันทึกเสียงนี่ได้เลยผ่านนี่ได้เลย
อ๋อ
ไป
เอ๊ะ
ทดสอบทดสอบที่บ้านก่อน
ทดสอบบ้าน
ไปลองดูนะคะ
ไปหิ้วไปลงป่าลงเขา
คาดว่าที่ถึงเลขนะคะเงินซื้อนี่ มัน
จัดไป
เกือบ 20,000เกือบ20,000นะคะซื้อให้ทีมงานนะคะเพราะว่ามันมาได้เฮ็ดแล้วได้เฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดค่ะเฮ็ดให้มันเต็มที่ไปเลยใน
จวด ให้สุดเอาให้สุด
เอาให้เต็มที่แล้วล่ะค่ะเอาให้สุดนั่นละเอาที่เขาเฮ็ดได้นะคะซอยๆกันนะคะ อันยอด YouTube ก็มาเบิ่งหลายๆด้วยค่ะ
ได้สดได้สด
เอาไว้ไล่นะคะขอบคุณ FC ที่ติดตามนะคะจังไหนก็เดี๋ยวจะ ถ่ายทอดสดให้เบิ่งแล้วกันนี่อย่างอีกวะ
ครับผมกลับละ
กลับแล้วค่ะเนาะหากินข้าวกินน้ำขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะคะ
หากินข้าว
จวดจว
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ดสวัสดีคร
อาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสั
ครับ
บบ๊ายบายบ๊ายบาย
ดีค่ะ
พีเอส
บ๊ายบาย
ไป หอมพะลูก